แซม ใกล้แข่งจริงแล้วแซมกดดันปะ
นิดหน่อยครับ ช่วงนี้ในทีมผมอ่ะพี่ มีแต่เรื่องน่าปวดหัว
เรื่องน่าปวดหัว เรื่องอะไรเหรอแซม
เขาบอกว่ามีคนน่ะเอาแทคติกในทีมไปบอกคนข้างนอก แข่งรอบที่แล้วนะ ฝั่งตรงข้ามอ่ะตั้งรับเกมได้หมดเลย
หรือว่า เขาเลี้ยงกุมารเลยปะ
กุมารอะไรเล่า ผมไม่น่ามาเล่าให้คนอย่างพี่ฟังเลย
เออนี่แซม แซมชอบเล่นวอลเลย์บอลตั้งแต่เด็กเลยปะ
เปล่าอะ
อ้าวเหรอ แล้วแซมรู้ตัวตอนไหนอะ ว่าชอบเล่นวอลเลย์บอล
ตอนที่เห็นพี่ซีเล่นน่ะ ช่วงนั้นสมัยมัธยมเพื่อนมันชวนแซมมาดูแข่งวอลเลย์บอลของโรงเรียน ตอนนั้นพี่ซีได้ลงเป็นตัวจริง ผมเห็นพี่ซีในสนาม รู้สึกว่าพี่ซีโคตรเท่เลยพี่ ตั้งแต่นั้นมาก็เริ่มชอบวอลเลย์บอลละ พอผมได้เล่นวอลเลย์บอลผมก็เริ่มชอบละ แล้วก็เลยเล่นมาเรื่อยๆอ่ะ
น่าอิจฉาไอซีจังเลยเนาะ
อิจฉาพี่ซีทำไมครับ
ก็หายใจเข้าหายใจออก ก็มีแต่ไอซีอะ ถามจริงเหอะแซมชอบอะไรซีขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ ตอนนั้นก็ชอบมากจริงๆแหละ
แล้วตอนนี้ล่ะ
ตอนนี้ก็
เปลี่ยนมาชอบพี่แล้วใช่ไหมแซม
พี่ทัน
แซม มาคบกับพี่นะ พี่อะตามจีบแซมนานแล้วนะ หืม
ก็รอพี่ขออยู่เนี่ย